สวัสดีครับเด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง วันนี้เด็กหงส์มาเที่ยวชายหาดครับผม ชายหาดทรายแก้วครับผมสัตหีบ เนี่ยอยู่ค่ายทหารครับ เป็นค่ายฝึกทหารศูนย์ฝึกทหารใหม่ครับผม ทหารเรือ
เที่ยวหาดใช่ไหมครับ
ครับผม
ตรงไปยาวเลยพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเราเข้ามาในหาดแล้วไปเข้ามาในค่ายทหารแล้วครับ ตรงไปยาวๆเลย พลทหารใหม่บอก เนี่ยครับ เข้ามาก็จะเป็นต้นไม้สองฝั่งทางนะครับโอ้สวยงาม ต้นประดู่ครับ นั่นสิเป็นต้นประดู่ เบิ่งคร่าวๆแล้วเนี่ย นี่ เป็นบ้านพักนะมั้ง พวกเดียวมาเช่าบ้านพักเล่นน้ำกัน ครับมาถึงหาดกันแล้วนี่ รถหลายหลายบ่มีบังจอดรถเลยหาจอดยากๆ นี่ครับมาเบิ่งซื้อหาด เด็กหงสีฟ้าเบิ่งซื้อหาดครับเนี่ย นี่ครับซื้อหาด เนี่ยหาดชายแก้วประมาณนี้ หาดทรายแก้ว ไปลงไปเบิ่งชายหาดกันครับ คนหลายวันอาทิตย์ ผมมาเล่นน้ำมันฮ้อน หาดนี่เอาเก้าอี้เอาโต๊ะ มานั่งกินได้ครับผม กินข้าวกินน้ำได้ นะครับเส้นทางตามไอ้นี่เพิ่น ครับ นี่ครับก็จะมีร้านอาหารมีหม่องทิ้งขยะมี ห้องพัก นี่ครับชายหาดก็สิไปประมาณนี้ครับคนหลายอยู่คนคือหลายใช่ปะ โอ้ยสุดยอด ครับนี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็นครับประมาณนี้ น้ำน่ะสิเป็นตะเล่นอยู่ ไปเดี๋ยวเด็กหงพาด ลุยครับ เพิ่นก็สิมีร้านขายนี่ร้านขายไอติม ร้านขายไอติมพร้อม เดี๋ยวสิพายางนี่ก่อนนะครับพายางน้ำชายหาด พายางเบิ้งบรรยากาศครับ เพิ่นก็สิมีร้านอาหารครับ ข้างบนประมาณนี้ นี่ ยางตามชายหาดเบิ้งขาวๆหาดนี่น่ามาเที่ยวครับ คนหลาย พาด สุดเกาะเลยพุ่นนะแต่ผมสิซูมให้เบิ่งคร่าวๆเด้อ สิซูมให้เบิ่งคร่าวๆ ประมาณนี้ คนหลาย นี่ครับคนหลายเล่นน้ำเบิง คนหลาย หลายแท้ปะ นี่เพิ่นก็สิมีโซนห้องน้ำครับ นี่โซนห้องน้ำ ประมาณนี้ ห้องน้ำบางทิ้งขยะโอเค
โอเค
นี่ครับซื้อหาด มานี่ เด็กหงสิพายาง ซ้าย เอ้ยแต่ว่าซ้ายมันไหลปะ แต่ว่าซ้ายไหลแท้ปะ เด็กหงสิพา ซูมให้เบิ่งน้อยๆครับบรรยากาศโคตรหลายแท้ปะ โอ้ทรายมันลึกทรายมันจม ทรายมันลึกครับประมาณนี้ ครับผม สายลึก ทางเล่นชายหาด แต่ว่าน้ำใสครับแต่เส้นเบื้องน้ำ นะครับน้ำใสแท้ ใสอยู่น้ำใสอยู่ครับนะ ชายหาดมาเล่นคลายฮ้อนโอ้คนหลาย นี่แหละนะครับ น้ำใสเป็นตะเล่นเป็นตะเล่นอยู่ครับ เล่นได้อยู่ ไปเด็กหงสิพาย่าง จากน้อยครับผม เป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยลงเรียนเลยแล้วนะบย่านแล้ว นะครับถ้าเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กน้อยนี่พ่อน้ำนี่มากๆเลยนะ ประมาณนี้ คนหลาย สุดยอด น่าเล่นอยู่ครับม่วนอยู่ ประมาณนี้ บรรยากาศก็ดี น้ำก็ใส เดินเล่นชายหาด พาย่างไปเบิ่งเกาะตรงนู้นครับ มีหินอยู่ พาย่างไปเบิ่งหิน ตรงเกาะ แต่ว่าน้ำใสเลยนะ น้ำใสใส แต่เล่นดี พยอนเขามาเล่นกันหลายเด้อ น้ำมันใส ผมพาย่างไปเบิ่งเกาะหินตรงนี้หน่อยนึงครับ ถ่ายมามุมนี้น่าสิชัดแจ๋วอยู่ ตรงยามมื้อแลงนะ เกาะนี่เขาน่าสิกางเต็นท์บ่ได้มั้ง บ่เห็น เออ เขาบ่ให้กางเต็นท์ดอกเกาะนี่ ผมคิดว่า แต่มันสิมีบ้านพัก มีบ้านพักอยู่ มีบ้านพัก ประมาณ กางเต็นท์น่ะ พวกสายกางเต็นท์น่าสิบ่ได้ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง สิมีบ้านพักนะครับ ประมาณ นี่ สิมีบ้านพักอยู่ประมาณครับ นี่ครับ มันสิมีหินไอ้นี่ ไปนั่งถ่ายรูปถ่ายหยังได้อยู่หิน มันบ่นั่นไปได้ดอก น่าสิลงไปบ่ได้นะมั้ง มันสิเป็นโขดหินนะ หินเขาอันนี้มา สวยงาม มีฮ้อนมาพึ่งเย็นได้อยู่ครับ มาเล่น อยู่แต่ในเมืองหลายมันฮ้อน นี่เล่นน้ำทะเลสิก็โอเคอยู่ สบายสบายครับ ประมาณนี้ นี่กำลังกลับแล้วครับผม รอชมผลงานคลิปต่อไปครับ สิไปไสนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ